คลิปนี้จะพาไปดูสินเชื่อตัวใหม่ล่าสุดจากธนาคารออมสินที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆ ชื่อว่าสินเชื่อส่งดีมีเติมใครที่ทำอาชีพอิสระห้ามพลาดค่ะ ให้กู้สูงสุดถึง 30,000 มาดูรายละเอียดทั้งหมดในคลิป สวัสดีค่ะสำหรับสินเชื่อในคลิปนี้จะเป็นสินเชื่อตัวใหม่ล่าสุดจากธนาคารออมสิน จะสำหรับคนที่ทำอาชีพอิสระโดยเฉพาะ อ้อยได้ไปเจอสินเชื่อนี้โดยบังเอิญตอนที่เข้าแอป MyMo พอเปิดแอปปุ๊บโฆษณาสินเชื่อนี้ได้เด้งขึ้นมาค่ะ อ้อยได้อ่านดูเพราะรู้สึกไม่คุ้นกับชื่อสินเชื่อนี้ แต่ในใจคิดว่าน่าจะเป็นสินเชื่อใหม่ ก็เลยไปหาข้อมูลเพิ่มจากเว็บไซต์ธนาคารออมสิน และในเพจหลัก GSB Society ก็ไม่มีข้อมูลของสินเชื่อนี้ อ้อยก็เลยตัดสินใจโทรสอบถามกับเจ้าหน้าที่ที่เบอร์ 1115 และแชทถามใน Facebook GSB Society ก็ได้คำตอบว่าสินเชื่อนี้เป็นสินเชื่อใหม่อย่างที่คิดไว้จริงๆ ชื่อของสินเชื่อนี้มีชื่อว่า สินเชื่อส่งดีมีเติม เปิดตัวเมื่อวันที่ 21 ธันวาคมปีที่แล้ว แต่หลายคนอาจยังไม่รู้จักเพราะเขาไม่ได้มีสื่อประชาสัมพันธ์ออกมาค่ะ เนื่องจากตัวสินเชื่อจะค่อนข้างเฉพาะกลุ่ม หลายคนฟังมาถึงตรงนี้คงอยากรู้แล้วว่าสินเชื่อนี้มีรายละเอียดยังไง ใครสมัครได้บ้าง ใช้เอกสารอะไรขั้นตอนการสมัครต้องทำยังไง จากข้อมูลที่อ้อยได้โทรสอบถามกับเจ้าหน้าที่ call center ก็จะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ สินเชื่อนี้ใช้ชื่อเต็มๆว่า สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนส่งดีมีเติม จะสำหรับลูกค้าสินเชื่อเดิมที่มีประวัติชำระดีและปัจจุบันประกอบอาชีพอิสระ อันนี้คือเงื่อนไขแรก และต้องเป็นคนที่ได้รับคำเชิญผ่านแอป MyMo เท่านั้น อันนี้จะตามตัวหนังสือสีน้ำเงินที่เขาได้เขียนไว้ตรงนี้ และจากข้อมูลในโฆษณาการโทรสอบถามกับเจ้าหน้าที่ และแชทถามใน Facebook ก็ได้คำตอบที่ตรงกันว่า ต้องได้รับคำเชิญผ่านแอป MyMo ก่อน หลังจากนั้นต้องทำยังไงเดี๋ยวอ้อยมาเล่าให้ฟังต่อ มาดูที่รายละเอียดของสินเชื่อส่งดีมีเติมกันก่อนค่ะ ก็จะตามรูปนี้เลยนะคะ คือวงเงินสูงสุดจะอยู่ที่ 30,000 บาท คิดดอกเบี้ยแบบคงที่ 0.75% ต่อเดือน ลองเอามาคูณกับ 12 เดือนจะอยู่ที่ 9% ต่อปี เลือกผ่อนได้นานสุด 36 งวด และสินเชื่อนี้ไม่ต้องใช้คนหรือใช้หลักทรัพย์ในการค้ำประกัน ต่อไปเป็นสิ่งที่หลายคนอยากรู้นั่นคือคุณสมบัติผู้กู้ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 ข้อค่ะคือ 1 เป็นลูกค้าสินเชื่อเดิมที่มีประวัติการชำระดีของโครงการ PSA สำหรับโครงการ PSA คืออะไร อ้อยได้สอบถามเพิ่มเติม โครงการ PSA คือสินเชื่อที่มาจากโครงการของรัฐบาล เช่นสินเชื่อต่างๆที่ออกมาในช่วงโควิด -19 เป็นต้น และต้องเป็นคนที่ธนาคารได้คัดเลือกด้วย ข้อ 2 อย่างที่ได้บอกไปเมื่อตอนต้นคลิปค่ะ ว่าต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระณวันที่ยื่นขอสินเชื่อ มีอายุไม่เกิน 67 ปีบริบูรณ์ ข้อ 3 มีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ และข้อ 4 ต้องไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสิน ทั้ง 4 ข้อนี้จะเป็นคุณสมบัติของผู้กู้ค่ะ ถ้าเราเข้าเงื่อนไข เราจะได้รับคำเชิญผ่านแอป MyMo ซึ่งจะโชว์อยู่ตรงรายการแจ้งเตือน ในรูปนี้จะเป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นค่ะ จะไม่ใช่คำเชิญนะ พอได้คำเชิญแล้วสำหรับคนที่สนใจอยากยื่นกู้ ให้เตรียมเอกสารดังนี้ไปที่ธนาคารออมสิน สาขาที่อยู่ใกล้ที่ทำงานหรือใกล้แหล่งรายได้ หรือก่อนไปที่สาขาโทรสอบถามเกี่ยวกับเอกสารที่ต้องนำไปยื่นอีกครั้ง เพราะอ้อยไม่แน่ใจว่าแต่ละสาขาจะใช้เอกสารเหมือนกันไหม เอกสารหลักๆจากการโทรสอบถามจะมีดังนี้ค่ะ 1. สำเนาบัตรประชาชนและอย่าลืมถือตัวจริงไปด้วย 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. รูปถ่าย 1 นิ้ว 4. หลักฐานการประกอบอาชีพหรือรูปถ่ายปัจจุบันของกิจการที่มีเราอยู่ในภาพด้วย 5. Statement ย้อนหลัง 6 เดือน 6. เอกสารอื่นๆที่เกี่ยวกับการประกอบอาชีพ หรือเป็นการยืนยันแหล่งที่มาของรายได้ เช่นทะเบียนการค้าหรือทะเบียนพาณิชย์ ใบเสร็จรับเงินสัญญาเช่าร้านเช่าแผง หลักฐานการเสียภาษีเงินได้เป็นต้น หรือเป็นหลักฐานอื่นที่อ้อยไม่ได้พูดถึง ถ้ามีให้นำไปยื่นด้วยเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราทำอาชีพนี้จริงๆ จะช่วยให้การพิจารณาอนุมัติสินเชื่อได้ง่ายขึ้นค่ะ มาสรุปกันอีกครั้งค่ะ สินเชื่อส่งดีมีเติม จะสำหรับลูกค้าสินเชื่อเดิมที่มีประวัติชำระดี และตอนนี้ทำอาชีพอิสระที่ธนาคารคัดเลือก และเราไม่ต้องทำอะไรค่ะ ถ้าเข้าเงื่อนไขธนาคารจะส่งเป็นคำเชิญมาให้ทางแอป MyMo หลังจากนั้นค่อยนำเอกสารไปยื่นที่ธนาคารออมสินสำหรับคนที่เข้าเงื่อนไขคำเชิญน่าจะเป็นการทยอยส่งมา ตอนนี้ให้เข้าแอป MyMo เพื่อเช็คดูหน่อยนะคะว่าเราได้คำเชิญไหม และสำหรับใครที่ได้คำเชิญและนำเอกสารไปยื่นที่ธนาคารแล้ว ก็อย่าลืมนำมาแชร์ให้ท่านอื่นได้ทราบด้วยนะคะ และถ้ามีข้อมูลสินเชื่อเพิ่มเติม หรือมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอะไรยังไง อ้อยจะรีบนำมาอัปเดตให้ได้ทราบ สำหรับคลิปนี้จะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้ อ้อยขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ